สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆที่น่ารักนะคะ วันนี้คุณครูแอนจะมาพาคัด ตัวพยัญชนะภาษาไทยเล่มสีแดงนะคะ พร้อมแล้วก็เปิดไปดูด้านในเลยนะคะ อย่าลืมนะ ตัวแรกที่เราจะต้องทำคืออะไรคะ เปิดหน้าแรกก่อนนะ เรามาอ่านภาษาไทยก่อนนะคะ มาอ่านพยัญชนะไทยก่อน พร้อมแล้วก็ไปเลยค่ะ ชี้พร้อมคุณครูเลยนะคะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมุนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง และหอนกฮูกตาโต เก่งมากเลยค่ะ เปิดหน้าถัดไปเลยนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดี ที่ 17 คุณครูจะให้นักเรียนเขียนตัวบอใบไม้ บอใบไม้ทับถมนะคะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลย หยิบดินสอมานะคะลูก การเขียนงานต้องใช้ดินสอเท่านั้นนะคะ พร้อมแล้วก็เริ่มเขียนเลยค่ะ ม้วนหัวกลมๆ ลากลงมาตามเส้นประนะคะ ลากไปเรื่อยๆนะคะ ถูกต้องค่ะนักเรียนเก่งมากลูก ต่อไป คุณครูเขียนดูให้ดูตัวอย่างแค่นี้นะ นักเรียนไปเขียนต่อให้หมดนะลูกนะ ข้างล่างตรงนี้เขามีแต่หัวให้เรา เราก็ลากเหมือนเดิมเลยค่ะลูก ต่อให้มันเลย ต่อเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ บรรทัดข้างล่างตรงนี้ จะมี จุดสีน้ำเงิน นักเรียนเติมเองเลย เขียนบอใบไม้ทับถมด้วยตัวนักเรียนเองเลยค่ะลูก สวยๆ เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนอย่าลืมไปเขียนให้หมดทุกตัวเลยนะคะ ลูกอันนี้คุณครูเขียนดูตัวอย่างให้ดูแค่นี้นะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้ วันนี้คุณครูให้นักเรียนทำแค่บอใบไม้ตัวเดียวนะคะลูก ย้ำว่าตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องทำเกินนะ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ